สวัสดีค่ะ วันนี้จะมารีวิวบอนสีนะคะ ผิดถูกขออภัยค่ะ เราซื้อน้องจากกลุ่มบอนสีใน Facebook ต้นแบบนี้จะมีราคาค่อนข้างถูกกว่าต้นที่ติดป้ายสีแดงมาแล้วค่ะ วันที่น้องมาถึงค่ะ เราอัดคลิปไว้นิดนึง เราได้ต้นไม้มาวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม ร้านที่สั่งห่อมาให้ดีมากค่ะ น้องไม่ช้ำเลย ที่ร้านเขาเพาะจากการผ่าหัวต้นแม่มานะคะ คนขายบอกว่าบางต้นก็คือติดแดงตั้งแต่เล็กๆเลย บางต้นเราก็ต้องใช้เวลาเลี้ยงเขาหน่อยนะคะ ต้นไม้สภาพดีทุกต้นค่ะ แต่น้องไม่ค่อยกัดสีแดงเท่าไหร่ พี่ๆในกลุ่มแนะนำให้เปลี่ยนดิน ให้ใช้ใบก้ามปู ใบมะขาม หรือใส่มะกรูด มะนาว เราผสมดินใหม่ให้น้องนะคะ เราใช้ดินเดิมในกระถางที่ร้านส่งมาผสมกับใบก้ามปูค่ะ ใบมะขามเราไม่มีนะคะ เลยไม่ได้ใส่ เราเริ่มใส่มะนาวให้น้องวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม เราอัดวิดีโอไว้เผื่อจะได้ดูความเปลี่ยนแปลงของน้องว่าใส่มะนาวแล้วจะมีการเปลี่ยนแปลงหรือเปล่า ครั้งแรกเราใส่เราทิ้งมะนาวไว้ สองสาม วัน คือมะนาวมันเน่าแล้วมันทำให้มีชรา หลังๆเราก็ใส่แค่วันเดียวแล้วก็อีกวันหนึ่งแล้วก็เอาเปลือกมะนาวทิ้งเลย แต่ไม่ได้ใส่มะนาวให้น้องทุกวันนะคะ
ล่าสุดเรามีการเปลี่ยนกระถางให้น้องนะคะ โดยการเพิ่มใบก้ามปูแล้วก็ใบมะขามและก็มะพร้าวสับค่ะ ปัจจุบันขนาดกระถางของน้องประมาณ ห้าจุดห้า นิ้วค่ะ จากสิบต้นน้องก็มีการป้ายสีแดงให้เห็นประมาณแปดต้นนะคะ แล้วก็ชื่นใจ ภาพนี้เราถ่ายไว้วันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม ผ่านมาแปดวันน้องมีสี่ใบค่ะ มีใบใหม่ที่ติดแดงกว่าเดิม ล่าสุดวันที่ สิบ สิงหาค่ะ น้องได้สละใบล่างสุดไปแล้ว ตอนนี้ก็คือน้องเหลือแค่สามใบกับหนึ่งหลอด ซึ่งหลอดใหม่ของน้องคือป้ายแดง
เราไม่รู้ว่าที่ใส่มะนาวลงไปช่วยได้มากน้อยแค่ไหนเนาะ แต่ใครแนะนำอะไรมาเราก็ทำตามหมดเลยค่ะ ผิดถูกก็ขออภัยด้วยนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ